สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะวันนี้ เราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะแต่เราจะไป ตลาดนัดนะคะสิ ตลาดนัดกรุดเรือคำนะคะเช้าๆวันนี้นะ จะมีของขายนะคะเยอะนะ เราไปกันเลยนะคะดูนะคะสิ วู้บรรยากาศดีดีนะคะสิ มา FC วันนี้ชวนย่าชิไม่มานะคะ ป้าที่บ้านก็เลย มาคนเดียวนะคะจี ไป นะ นี่นะคะ หลังฝนตกนะคะบรรยากาศ ดีดีนะคะที่ชุดชื่นนะคะเราก็ได้ถ่าย ท้อง ถนนให้ดูด้วยนะคะว่าเป็นบรรยากาศ นี่นะ ไฟยังไม่ดับเลยนะคะไฟถนน ยังไม่ดับนะคะ นี่นะคะ สองฝากฝั่งก็มี นี่นะข้าวเขียวขจีนะคะสวยมากเลยค่ะสิ เดี๋ยวเราจะถ่ายทุ่งนาให้ดูแล้วก็เราจะไปเจอกันอยู่ที่ ตลาดเลยนะคะ FC เนาะแล้วก็กำลังเดินทาง กลับนะคะ FC ไป เดี๋ยวเราจะดูถ่ายทุ่งนาไอ้นี้ให้ดูนะคะข้าวนี่นะคะโอ้ สวยมากเลยนะคะทุ่งนี้ เขียวขจี นี่นะคะ ไฟยังไม่ปิดนะคะยังเช้าอยู่นะคะจี นะคะ สวยมากเลยนะคะ FC นี่นะฝนไม่ตกนะคะน้ำข้างทางก็จะแห้งนะเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งจะตกนะคะพอดี พระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะคะวันนี้อาจจะมีฝนตก นะคะเพราะว่า พายุมันเข้านะคะพี่ตอนนี้เราถ่ายระหว่างการเดินทางไปตลาดนะคะพี่ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนะคะ ถึงไฟแดงแล้วนะคะพี่เราถึงตลาดแล้วนะ ถึงไฟแดงแล้วนี่นะคะมาด้วยสกูตเตอร์ของย่าชินะคะเรามาลุ้นนะคะขากลับ เราจะกลับถึงไหมคะนี่นะคะ มาแล้วสี่แยกไฟแดงคุณแล้วครับ เลี้ยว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  นี่นะคะป้ายรถเมล์นะจะไปสกลนครหรือจะไปไหนก็มาขึ้นนี่นะ ไปแล้วนะคะ ไป มาถึงตลาดแล้วนะคะติ นี่นะตอนนี้เราเดินมา เราวิ่งรถมาหลังตลาด หลังวัดนะคะหลังตลาดก็จะมาเจอ หลังโรงเรียนนะคะจะมีของขายเยอะมากนะ นี่ฮะ นี่นะด้านนี้ก็จะเป็นหลังเข้าโรงเรียนนะ นี่นะคะหลังโรงเรียน นี่นะคะตรงนี้ก็จะมี ของขายเยอะนะหลังโรงเรียนนี่นะ จะมีขายให้เด็กๆโรงเรียนนะเป็นขนมเป็นของกินนะ ที่เด็กๆชอบกินนะคะจะมาอยู่ตรงนี้หมด นี่นะ แล้วก็เราก็จะมาโผล่ ตัดไฟแดงเราจะไม่ผ่านไฟแดงนะคะเราก็จะโผล่ตรงนี้เลย ตรงร้านธงฟ้า ตรงร้านขายปลานิล นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้เราจะมาซื้อปลานิลกันนะคะตัวใหญ่มาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านธงฟ้า เราจะไปทางนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยร้านธงฟ้าร้านนี้นะ จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับการเกษตรเป็นเพื่อ ถ้วยชามนะนี่ นะ ตอนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนกุดเรือคำนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านคานเงินนะคะที่ FC จะมาทานกัน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านคานเงินนะคะ ไปมุ่งหน้ากลับบ้านเรานะคะ FC กลับนาแล้วนะคะ FC กลับนาแล้วจ้า สามแยก จำปาดง
We
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ขี่รถไปนะคะสิ ก็ได้ สอบของส่วนตัวนะคะมาตลาดนัด เราก็จะได้ ของกินนิดหน่อยนะคะ ที่เราซื้อนะคะเราเปิด คลิปไม่ได้นะเพราะเพลงดังมาก เราเปิดระหว่างการเดินทางเนาะให้ชมนะคะ คลิปนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ จะถึงองค์ปู่แล้วนะคะตีดู นาข้าวนะคะ จะถึงองค์ปู่แล้วนะคะ โอ้ นี่นะคะ ข้าวเขียวขจี แต่สู้ข้าวนาเราไม่ได้นะคะสิ ข้าวนาเราจะเขียวกว่านี้หน่อยนึง นี่ส่วนนี้นะคะสวนยูคา ที่เราเคย เข้าไปเก็บเห็ดนะแต่ไม่ได้นะสิ ไป ถึงแล้วนะคะพ้นป่าตรงนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะพี่ ถึงแล้วเนี่ยค่ะองค์ปู่ปาริจิต อึ๊บ นี่นะ ถึงแล้วนะคะ FC มาเสียงกบเสียงเขียด ร้อง เนี่ย เสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ FC แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ FC ถึงแล้วนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ